ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับธนวันกันค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะปรับตัวขึ้นมายืนอยู่ที่ระดับ 1,500 จุดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนาทีนี้บวกขึ้นมา 13 จุดค่ะหลังจากที่มีเรื่องของการ ไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะก็เป็นไปตามคาดนะคะทาง FOMC มีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะคะที่ระดับ 0.25 ถึง 0.5% นะคะแล้วก็ที่สำคัญเองนะคะก็มีการประเมินด้วยค่ะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นอาจจะยังไม่มีตัวเลขการเติบโตอย่างที่ควรนะเพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องใช้ระดับอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับเดิมต่อไปก่อนนะคะแต่ก็ต้องจับตารอดูนะคะว่าหลังจากนี้ไปจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างไรกันบ้างเฟดมีการประเมินอัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของ สหรัฐเองในปี 2560 นะคะเหลือเพียงแค่ร้อยละ 1.8 ค่ะโดยเป็นการประมาณการลดลงนะคะจากช่วงกลางปีที่ผ่านมาที่ให้ตัวเลขไว้อยู่ที่ประมาณร้อยละ 2 นั่นเองโดยทางธนาคารกลางของสหรัฐเชื่อว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้และซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าปลายปีนี้ที่จะมีการประชุมในช่วงนัดปลายปีจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไหมอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูนะคะการไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้ทำให้ดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดตลาดยืนอยู่ในแดนบวกนะคะขึ้นมาได้ 163 จุดค่ะ NASDAQ บวกตาม S&P ด้วยเช่นกันในขณะที่ฝั่งของยุโรปเมื่อคืนนี้นะคะปิดตลาดในแดนสีเขียวค่ะ กลับมาที่ตลาดบ้านเราตอนนี้ 1,502 จุดนะคะจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีช่วงนี้ไปพูดคุยกันกับท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์เอราคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ 1,501 จุดแล้วนะคะดูจากฟันโฟดูจากเรื่องของเฟดเองคุณนิพนธ์ประเมินตลาดหุ้นและต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงต่อสำหรับนักลงทุนคะ
ครับ เราประเมินว่าตลาดเป็นช่วงของการ rebound นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราแนะนำให้ซื้อมาตั้งแต่วันที่ 13 กันยานะครับ แล้วให้รอจังหวะก็คือขายนะฮะสำหรับตัวที่ขึ้นมากๆนะครับ เราไม่แนะนำให้ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับเพราะจังหวะซื้อของการเล่น rebound มันจะมีแค่จังหวะเดียวนะฮะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการ ทยอยขายออกไปนะฮะ ซึ่งนั่นเป็นกลยุทธ์ของการเล่นหุ้นต่อที่มา rebound นะฮะ ตอนนี้ถึงขนาดนี้ก็บอกว่ามันก็จะขึ้นต่อไปเลยนะไอ้แนวต้าน 1,502 1,510 อะไรเนี่ย เราคุยกันอยู่ขณะนี้ตลาดก็เป็นลักษณะของ volume ก็เป็นการ rebound จะขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เมื่อขึ้นต่อไปแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ภาพก็อาจจะเห็นว่าเริ่มไม่ได้ขึ้นแบบวันนี้แล้วนะฮะอาจจะขึ้นแค่บางตัวบางตัวไม่ขึ้นแล้วนะฮะ ผมคาดว่ากลุ่มนี้รอบนี้ถ้าจะขึ้นได้ดีนะฮะ ถือว่าในภาพรวมจบการ rebound แล้วเนี่ยในภาพของ sector นะฮะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มสื่อสารนะครับที่จะขึ้นต่อนะฮะ กลุ่มธนาคารพาณิชย์อาจจะขึ้นต่อไปได้ไม่ดีนะฮะแต่กลุ่มสื่อสารน่าจะขึ้นต่อนะฮะแต่เมื่อกลุ่มขึ้นเสร็จแล้วผมก็คิดว่าในกลุ่มสื่อสารเนี่ยก็จะมีหุ้นบางตัวที่ขึ้นต่อไปอีกก็คือแจ๊สนะฮะที่เราแนะนำมานะครับ
ค่ะ
ก็ยังขึ้นต่อไปอีกแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะต้องลงมาสักวันนึงนะครับพอจบการ rebound มันก็จะลงนะครับนี่ถ้ามันสามารถขึ้นไปได้ถึงการ rebound แรงมากนะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นในตลาด3กลุ่มเนี่ยขณะนี้ความเห็นก็ไม่ค่อยจะตรงกันนะฮะก็คือในส่วนของ ออฟเฟสนะครับ ต่างชาตินะครับแล้วก็สถาบันในประเทศนะครับคือจริงๆเป็นการนำของกลุ่ม3กลุ่มเนี่ยนะฮะที่ความเห็นไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมันก็จะขึ้นไปไม่ได้ไกลหรอกนะฮะลงก็จะลงไม่เยอะหรอกนะครับเป็นการเล่นในเชิงของมันนี่เกมกันไปนะฮะส่วนรายย่อยขึ้นมาเราจะเห็นภาพนะครับว่ารายย่อยก็จะขายนะครับ
ค่ะ
เราไปคิดดูว่าเราเป็นรายย่อยหรือเปล่าหรือว่าเราซื้อนะฮะถ้าเราซื้อเราก็คงไม่ใช่รายย่อยกลุ่มนั้นนะฮะที่ผมคิดว่าเขาชนะตลาดโดยตลอดนะครับเมื่อลงเขาก็ซื้อขึ้นมาเขาจะเทขายนะครับ เราไม่แนะนำให้ซื้อถ้าซื้อก็แล้วแต่นะครับต้องดูเป็นรายตัวไปนะฮะ
ค่ะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวรายบุคคลแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
การขึ้นโดยที่ไม่มีวอลุ่มแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของการ rebound ซึ่งมันก็ยัง ในเรารู้เพียงว่าขณะเนี้ยนะครับ มันจะ rebound ได้อยู่ถึงแม้วันนี้มันจะบวกไม่ได้ขนาดนี้มันอาจจะบวกแค่5จุดนะครับลงไปปิดต่ำกว่า 1,500 มันก็ยังยืนยันว่าตลาดยังอยู่ในช่วงของการ rebound ยังไม่จบนะครับจะขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันจบแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกนะ
ค่ะก็ยังคง rebound ต่อนะคะก็การ rebound อาจจะเป็นจังหวะของการขายก็ได้นะคะ
rebound ต่อ ใช่แต่ตรงเนี้ยมันเป็น
ค่ะ
rebound ของฟิโบนัชชีซึ่งคนส่วนมีคนหลายคนที่ใช้ฟิโบนัชชีนะครับเขาก็จะมองว่าแถวๆเนี้ยก็เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้ใช้ฟิโบนัชชีมาวัดนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตราบใดถ้าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันยังไม่ได้บอกว่ามัน rebound จบเนี่ยเราก็ยังถือหุ้นต่อไปเรื่อยๆนะฮะตัวไหนที่ขึ้นแบบเว่อร์ๆมากนะที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มสื่อสารเนี่ยผมก็จะทยอยขายไปนะเพราะผมเชื่อว่ายังไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ที่จะมีการขึ้นไปโดยผมเชื่อว่ายังเป็น selective buy อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ รอบที่แล้วที่สถาบันขายหุ้นไปเนี่ยก็วนกลับมาเล่นสื่อสารนะครับไม่มีอะไรที่เป็น เราก็จะวนไปวนมาเซ็ตก็ไม่ไปไหนหรอกนะครับอยู่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะสิ้นปีนี้อเมริกาก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ยผมให้สิ้นปีหน้าก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
จะเอาเรื่องนี้มาเล่นอยู่ตลอดนะครับ
อืม ได้ค่ะ สรุปขอคำแนะนำทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
แต่ใครจะเล่นก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรการเก็งกำไรก็ควรจะซื้อวันที่มันลงนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้วันนี้มันจะลงก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าสัญญาณมันยังบอกว่า rebound อยู่นะฮะแต่การเข้าไปซื้อเนี่ยก็จะต้องดูนะครับในหุ้นที่มันค่อนข้าง
rebound อยู่นะคะ
safe ซึ่งที่เราแนะนำอยู่2ตัวนะครับคือ CKP กับแก๊สนะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นนะมันก็จะขึ้นไปแต่พอตลาดอยู่แล้วมันจะขึ้นต่อไหมเนี่ยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ อย่างตัว
แต่ถามจะซื้อหุ้นแถวนี้ มันเป็นกลยุทธ์ของการซื้อหุ้นขาขึ้นเนี่ยจะซื้อแถวนี้ก็ได้นะครับแต่หุ้นตอนนี้มันไม่ใช่เป็นขาขึ้นนะฮะมันเป็นขา
ค่ะ
rebound นะฮะเพราะฉะนั้น
ขา rebound เท่านั้นนะคะ
ขา rebound มันต้องซื้อวันเดียวแล้วก็ที่เหลือก็คือรอขายนะฮะ
ค่ะ
วันนี้จะเห็นว่านักลงทุนรายย่อยก็จะขายต่ออีกนะครับ คนที่ซื้อไปตอนที่มันลงนะก็จะขายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ซึ่ง ค่ะ ซึ่งตัวที่แนะนำแจ๊สนี่คือแนะนำมานานแล้วนะคะ แล้วก็ราคาขึ้นมาแล้วไม่ไล่แล้วนะคะ
ก็ยังถืออยู่นะครับแต่ถืออยู่ถ้าใครจะซื้อก็ลงไปเมื่อวานก็ซื้อขึ้นมาจะขายจะอะไรมันเป็นการเก็งกำไร
แต่คือถืออยู่ ค่ะ แต่ว่าตัวของ CKP ยังซื้อได้ไหมคะ
นะครับ CKP ผมแนะนำว่าควรจะหาจังหวะซื้อตอนที่มันอ่อนตัวนะครับ
ตอนย่อนะคะ
เพราะมันเป็นหุ้นที่เป็น long term ใช่ย่อลงมาก็ซื้อเป็นซื้อสะสมแล้วก็อย่าไปดูนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
คราวนี้จังหวะราคาที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามตลาดนะครับถ้าตลาดมัน crash ลงไปหนักๆมันก็จังหวะที่ซื้อสะสมที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าการที่หุ้นจะ ต่อไปอีกปี2ปีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของการขายหุ้นมากกว่าซื้อหุ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะซื้อหุ้นจริงๆเข้าไปนะครับ เราก็ต้องซื้อหุ้นที่บอกว่ามันข้ามเวฟขาลงของที่มันจะลงต่อไปในอีกปี2ปีนี้ได้นะฮะ มากกว่าเราก็แค่กลับไปดูพอร์ตตัวเราเองนะครับว่าจริงๆแล้วผ่านมาแล้ว3ปีเนี่ยเรายังขาดทุนอยู่หรือเปล่าถ้ายังขาดทุนอยู่นะแสดงว่ามันผิดแล้วล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดมันไม่ได้ขึ้นแบบภาพรวมถูกไหมฮะพอร์ตเราเนี่ยตลาดขึ้นมาทีนึง
ค่ะ
1,500 1,550 เราก็ยังขาดทุน 20-30% อยู่นะครับไม่ใช่กำไรเลยแสดงว่า ตลาดมันไม่ได้เป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณนิพนธ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะกำหนดกลยุทธ์ให้กับเราในวันนี้ตอนนี้ 1,501 จุดนะคะสำหรับดัชนีหุ้นไทย เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามข้อคิดนักลงทุนกันค่ะ
ประสบการณ์หุ้นจากฮอเวิร์ด มาร์ค ข้อ 11 นักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่มีการกระจายการลงทุนไปยังรูปแบบอื่นด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน และพวกเขาก็ทำเงินได้อย่างมหาศาล คนรุ่นใหม่ที่มาศึกษานั้นอาจจะคิดว่าพวกเขาโชคดี แต่จริงๆแล้วพวกเขาทำมันอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ข้อ 12 ชาลีมังเกอร์สหายรักของวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดเอาไว้ว่า ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆ ถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่ได้มานั้นเป็นเรื่องง่าย แสดงว่าเขาคนนั้นยังโง่เขลาอยู่มาก การลงทุนไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีรายละเอียดซับซ้อนมากกว่าสิ่งที่เราเห็นนัก ดังนั้น ก่อนที่จะลงทุนอะไรต้องคิดให้รอบคอบเสมอ ผมรู้สึกเห็นด้วยกับประโยคที่ชาลีมังเกอร์กล่าวเอาไว้อย่างที่สุด การลงทุนเป็นเรื่องของศิลป์ที่ว่าคุณเข้าใจมันมากน้อยขนาดไหน การใช้อัตราส่วนทางการเงินเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในการวิเคราะห์ หุ้น PE ต่ำไม่ได้หมายความว่ามันจะถูก คุณจะต้องใช้ศิลปะในการมองว่ามันถูกแบบไหน สิ่งเหล่านี้เกิดจากประสบการณ์ที่เกิดจากการทุ่มเท ถ้าคุณไม่ได้ทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะยังไม่เข้าใจมันอยู่ดี และคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องง่าย แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ